เอิงเอยลูกแม่กลับมาแล้ว แม่ซื้อของโปรดมาให้หนูด้วยนะ เดี๋ยวไปหยิบจานข้าวด้วย เดี๋ยวแม่ไปเข้าห้องน้ำก่อน
เออพี่นายท่านไปหยิบจานข้าวให้คุณแม่หน่อย
แม่ใช้เธอเธอไม่ไปหยิบเองล่ะ
ก็หนูขี้เกียจอ่ะพี่นายท่านก็ไปหยิบสิ
เธอนั่นแหละ
ก็หนูไม่หยิบพี่นายท่านนั่นแหละก็ไปหยิบ
เธอนั่นแหละไปหยิบ
พี่นายท่านนั่นแหละไปหยิบ
อะไรกันอะไรกัน เถียงอะไรกันฮะเถียงอะไรกันเออเป็นพี่น้องกันเถียงกันได้ยังไงโอ้อะไรกันเนี่ยอะไรกันทำไมกันเหรอฮะ หืมมีอะไรกัน
คืองี้นะครับคุณยาย
ยังไงลูก
แม่ให้น้องอ่ะไปหยิบจานข้าวแต่น้องขี้เกียจแล้วมาใช้ผม
อ้าว
ผมต้องทำอย่างอื่นอีกนะครับคุณยาย
อ้าวทำไมเอิงเอยทำอย่างนี้ล่ะลูก เป็นพี่น้องกันอยู่ด้วยกันก็ต้องช่วยเหลือกันที่ลูกฮะ
เฮ็ดหยังกันอยู่จ้า คุณแม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ลมอะไรหอบแกมาหาฉันเนี่ยฮะ
ก็ลมความคิดฮอดคุณแม่นี่แหละค่ะ อุ้ย กับข้าวมีแต่อันน่ากินทั้งนั้นเลย ขอกินน้ำจากคนนะคะ
ได้สิ
ขอบคุณค่ะ อุ้ย
เอานี่แกยังไม่กลับอีกเหรอ
ยังเมื่อคืนไปดื่มกับหมู่หนักไปหน่อยนึง ก็เลยขอแม่นอนพักอยู่นี่
อืม
อันนี้สิไปไสแต่เช้านี่
จะไปส่งลูกไปโรงเรียน
อ๋อ เออเออเออ อ่าฝากบอกความคิดฮอดคิดถึงเด็กน้อยแหน่เด้อ เดี๋ยวสิว่างๆสิมาเยี่ยมใหม่
ได้ได้งั้นพี่ไปก่อนนะ
จ้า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 
เดีย เป็นอะไรลูกลูกเขาให้ทำไม มีอะไรเครียดเหรอลูกบอกแม่สิ ฮะ มีอะไร
ก็เดือนหน้าน่ะสิแม่
ทำไมลูก
หนูต้องจ่ายค่าเทอมลูก
แล้วยังไงล่ะ
ลูกทั้งสองคนอะค่าเทอมก็เป็นหมื่นแล้วอะแม่ หนูไม่รู้จะเอาตังค์ที่ไหนอะ
อ้าว แล้วที่ทำงานลูกไง
ตอนนี้ที่ทำงานหนูอะ ก็มีปัญหา
เอางี้ดีไหม หนูลองโทรศัพท์ไปหาลุงพล เผื่อลุงพลจะช่วยหนูได้นะ อ่ะลองดูลูกลอง
ใช่ยังไง อ้าว อะไรนี่พ่อไปไหนเนี่ยพ่อโทรศัพท์
เออเออเออเอาเอาว่าไงลูกมีอะไร
เอ้าโทรศัพท์มีคนโทรมา
เอาเหรอว่าไงลูก
ลุงคะ ลุงพอจะมีเงินให้หนูยืมสักก้อนไหมคะ
โอ้ตอนนี้การค้าการขายของลุงก็ไม่ค่อยดีเลยลูกเอ้ยสองเดือนสามเดือนมาแล้วเนี่ยค้าขายไม่ดีเลยขาดทุนลูก ลุงต้องขอโทษด้วยนะ
อ๋อค่ะลุงไม่เป็นไรค่ะ
จ้าจ้า
ลุงก็ว่าไงบ้างลูก ฮะ
ลุงบอกว่าช่วงนี้ขายของไม่ดีเลยค่ะแม่ ลุงไม่มีให้เรายืมค่ะแม่ แล้วหนูจะเอาตังค์ที่ไหน หนูจะเอาตังค์ที่ไหนไปจ่ายค่าเทอมลูก เงินตั้งเป็นหมื่นนะแม่ หนูไม่มีอะแม่ แล้วลูกหนูจะเรียนยังไงอะ
มาแล้วจ้า
นี่น้ามาทำอะไรที่นี่อ่ะ
ก็น่าซื้อกับข้าวของโปรดของคุณยายมาฝาก นี่จ้า
โอ้ขอบใจมากนะเออ
น่าซื้อเสือมาฝากเอิงเอ๋ยพร้อมมีแต่โตงามๆ
ทำไมทำอย่างนี้ล่ะ
ทำแบบนี้ทำไมอ่ะลูก
เออนั่นสิ
ก็หนูไม่ชอบอ่ะที่มีน้าแบบเนี้ยหนูอายเขา
มีน้าแบบนี้แล้วทำไมลูก น้าเขาไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครเลยนะ รู้ไหม ที่หนูได้เรียนหนังสืออ่ะก็เพราะน้า ที่หนูได้เรียนหนังสือทุกวันนี้ ถ้าไม่มีน้า หนูจะทำยังไง
จะหาเงินที่ไหนอะแม่ เงินตั้งเป็นหมื่นน่ะ
เอาเงินสันไปก่อนก็ได้ เอิงเอ๋ยกับนายท่านกับหลานสันคือกัน เงินแค่บ่กี่หมื่นเป็นหยังสันจังสิซอยหลานบ่ได้
นะคะขอโทษต่อไปหนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
บ่เป็นหยังดอกน้าบ่เคยโกรธหนูเลยแต่หนูอย่าไปเบิ่งการแต่งตัวกิริยาท่าทาง แต่น้ามีหยังสิบอกเด้อ ต่อไปนี้ อย่าไปเฮ็ดแบบนี้กับไผอีกเด้อ